คนวันนี้เราจะมาทำอันนี้กันเลย เราจะแกะกล่องก่อนนะ รอสักครู่นะคะทุกคนถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยขอด้วยนี่รูปนี้นะคะทุกคนตอนแรกเราคิดว่าจะทำวันนี้ดีไหมวะ แต่ขี้ผึ้งล่ะอ๋อ แล้วเราจะทำไหมนะ แล้วดูว่าเขามาแยกสีมาให้อ่ะทุกคนแล้วเราจะทำยังไง แต่เราต้องไปหยิบกรรไกรมาตัดอันนี้ก่อนนะคะทุกคนแต่เราจะไปหยิบกรรไกรแป๊บหนึ่งนะ ทุกคน แต่เราต้องมาเสียเวลาแยกสีอีกนะ เราตัดก่อน เราจะเทใส่อันนี้นะคะทุกคน แป๊บหนึ่งนะ อุ๊ยเราดูเขาไม่แยกสีมาให้ ที่จริงถ้าเราซื้ออะปกติอะมันจะแยกสีมาให้เรานะ แล้วทุกคนดู โอเค จากนั้นเราจะใส่ขี้ผึ้งนะคะทุกคน เราจะแกะออกก่อนนะ เราจะแกะพลาสติกของมันออก จากนั้นนะคะทุกคนสำหรับใครที่ไม่ดูทำไม่เป็นก็ดูขั้นตอน เอา จุ่มลงไป ออก แล้วก็จะได้ขี้ผึ้งติดตรงนี้นะ แล้วเราก็จะติดไว้เหมือนเดิมใช้ครั้งต่อไป นะคะทุกคน รอแป๊บนึง แต่เรายังไม่แยกสีเลยอ่ะ มันน่าจะมีหลาย อี พี นะทุกคน ก็ต้องรอติดตามรอชมกันได้ ทุกคนก็จะน่าจะสงสัยนะว่าทำไมโทรศัพท์เราอยู่นิ่งๆนะคะ เราใช้ที่ตั้งโทรศัพท์นะ เนี่ยค่ะทุกคนเนี่ย ถ้าเราจะทำเราก็แกะอันนี้ออกมาเลย เราก็ต้องหาสีเหลือง แล้วก็ทำแบบนี้ ติดมาแบบนี้ค่ะทุกคน ให้มันตรงๆเลยนะ ตรงเป๊ะเลยค่ะทุกคน นี่แบบนี้แบบนี้ มันจะมีหลาย อี พี นะคะทุกคน เพราะว่ามันอันใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวนะ ทุกคนรอก่อนนะคะ เราทำอันนี้ไม่ได้